ใช้โอกาสที่เราเป็นเจ้าภาพเอเปกเนี่ยนะครับ ในการสนับสนุนการพลิกโฉมของประเทศไทย ในด้านต่างๆ ในการดึงดูดการค้าการลงทุน การส่งเสริมการค้าระหว่างกัน เรียนรู้ระหว่างกันของเขตเศรษฐกิจเอเปก ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ การแลกเปลี่ยนทางด้านนวัตกรรม ทางด้านเทคโนโลยีนะครับในหลาย ๆ ประเทศ
กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปค คือการรวมตัวของกลุ่มประเทศในเขตภูมิภาคอาเซียนและแปซิฟิก เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค เอเปค มีเป้าหมายในการลดอุปสรรคและอำนวยความสะดวกทางด้านการค้า การค้าบริการ และการลงทุนระหว่างประเทศสมาชิก โดยให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ขององค์กรการค้าโลก นอกจากนี้ยังส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการเงินการคลัง ในการแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศที่เป็นสมาชิก
คือการประชุม เอเปก เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับ สาม ด้านนะครับในช่วงที่ไทยเป็นเจ้าภาพนี้นะครับ ในด้านแรกคือเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุน ด้านที่สองเป็นเรื่องของการเปิดการเชื่อมโยงกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางในช่วงยุคหลังโควิด ซึ่งมีการเดินทางในหยุดชะงักกันไป การติดต่อสื่อสารนะครับ Digital Connection Digital Communication ต่างๆ ในบรรดาเขตเศรษฐกิจ เอเปก สามคือเรื่องของการทำทุกอย่างอย่างสมดุลตามนโยบาย บี ซี จี เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งตรงนี้ครับจะสอดคล้องกับนโยบายสิ่งแวดล้อม Green Economy ในในหลาย ๆ ประเทศดำเนินการอยู่ เราจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นการเหมือนกับวางแผนที่ roadmap ร่วมมือการขับเคลื่อนการประชุมของประเทศไทยต่อเนื่องไปจนถึงการประชุมระดับรัฐมนตรี เอเปก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางด้านการค้าการลงทุน เรามี เอเปก Business Advisory Council หรือสภาที่ปรึกษาธุรกิจ เอเปก นะครับที่จัดการประชุมระดับต่างๆของภาคเอกชนควบคู่ไปกับเรา ทางด้านภาคเอกชนเนี่ยเขาก็จะเชื่อมโยงธุรกิจเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับกับเขตเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกในเขตเศรษฐกิจ เอเปก ยี่สิบเอ็ด เขต เป้าหมายในการประชาสัมพันธ์นอกจากภาคธุรกิจในระดับต่างๆแล้วนะครับ เรายังชี้ชวนไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญคือกลุ่มของทางด้านเยาวชนคนรุ่นใหม่ผลักดันเรื่องนวัตกรรมเรื่องสตาร์ทอัพกันอยู่มากนะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายการประชาสัมพันธ์ของเราสามารถติดต่อนอกจากข่าวสารต่างๆ ยังมีเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ Facebook กระทรวงการต่างประเทศ YouTube เอ็ม เอฟ เอ Thailand Channel นะครับ Twitter แอท เอ็ม เอฟ เอ Thai Instagram นะครับของกระทรวงต่างประเทศ ไลน์ Group นะครับ TikTok Blockdit นะครับจริงๆแล้วอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับติดตามการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็โอกาสของประเทศไทยจากการเป็นเจ้าภาพเอเปกโดยเฉพาะพี่น้องภาคเอกชน คอยดูว่าโอกาสของท่านที่เกี่ยวกับผลการประชุมเอเปกต่างๆนั้น จะมีตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะพยายามนำมาอธิบายให้ชัดเจนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
จากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นนั้น จะเห็นได้ว่าการที่ประเทศไทยเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกเขตเศรษฐกิจของเอเปกนั้น เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง นอกจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจจะส่งผลให้ประชากรโดยรวมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว เอเปกยังมีความร่วมมือในอีกหลายสาขาที่มุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และเนื่องจากประเทศไทยเป็นเขตเศรษฐกิจขนาดกลาง จึงทำให้มีอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจในระดับปานกลางในองค์การการค้าโลก การเป็นสมาชิกเอเปกทำให้ไทยมีพันธมิตรที่เข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ดังนั้นการผลักดันข้อเสนอร่วมกับเอเปกจึงส่งผลให้เสียงของไทยมีน้ำหนักมากขึ้นในกรอบการเจรจาพหุภาคี ช่วยให้ไทยมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับโลก